ยังมีโยมมาถาม เขาบอกว่าเมื่อตายไปแล้วเนี่ย บุญกับบาปจะตามได้ยังไง มันออกจากร่างไปแล้วเนี่ย เพราะว่าร่างกายมันจะต้องรับวิบากของกรรม แต่ใจมันออกไปแล้วมันจะรับได้ยังไง หลวงพ่อว่าบุญมันก็เป็นนามธรรม มันมองไม่เห็น บาปมันก็เป็นนามธรรม มันมองไม่เห็น ใจก็เป็นนามธรรม มองไม่เห็น สิ่งที่มองไม่เห็น ตัวมองไม่เห็นนั่นนะ มันเป็นระดับเดียวกัน เหมือนกับน้ำมัน น้ำมันกับน้ำมันมันต้องเข้ากันได้ แต่น้ำมันกับน้ำนะมันเข้ากันไม่ได้ นี่แหละ บาปบุญมันเป็นนามธรรม มันเข้ากันได้กับจิตวิญญาณ เมื่อตายไปแล้ว ออกจากร่างนี้แล้ว ดวงวิญญาณออกจากร่างกาย บาปกับบุญนั่นนะ จะเป็นเพื่อนสองเลยทีนี้ ติดตามใจดวงนั้น ถ้าว่าใจดวงนั้นทำบาป บาปก็เล่นงานเลยทีนี้ พาไปเลยทีนี้ <laughs> พาไปเข้าคุกเข้าตารางเลยทีนี้ เหมือนกับคนทำกรรมชั่วนะ กรรมชั่วให้ผลนะ เข้าคุกเข้าตาราง พาทุกข์พาจนไปเกิดเป็นช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ไปได้ทั้งนั้น เพราะว่าบาปพาไป แต่ถ้าบุญพาไป ไปในทางที่ดี ไปเกิดเป็นมนุษย์ ไปเกิดเป็นผู้ที่มั่งคั่งสมบูรณ์สติปัญญา ถ้ามากกว่านั้นก็ไปสู่สวรรค์ ไปพักผ่อนซะก่อน บนสวรรค์ซะก่อน โลกมนุษย์เนี่ยวุ่นวายเหลือเกิน สารวนวุ่นวายไม่รู้เรื่องอะไรต่อมีอะไรนะ ไปพักอยู่บนสวรรค์ซะก่อน ถ้าเราภาวนา เนิ่งสงบ ไม่เกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณไหนทั้งหมด เข้าไปสู่พรหม มีแต่ปีติสุขเอกัคคตา อยู่ในพรหมโลก เป็นเอกเทศ เป็นอิสระ แต่ยังไม่ถึงนิพพานนะ จากนั้นก็ลงมาอีก บาปกรรมตัวเองได้กระทำไว้ในอดีตชาติ ลงมารับบาปกรรมแล้วไม่ใช่จะไปเลยนะลูกหลานนะ บาปกรรมตัวนี้ยังคอยเราอยู่ พอลงมาเกิดบาปกรรมที่ทำในอดีตเนี่ย เขามาสวมเข้ามาอีก เพราะนั้นใจเป็นคลังของบุญ ใจเป็นคลังของบาป ถ้าใครทำบาป บาปก็เข้าสู่จิตใจ ถ้าใครทำบุญ บุญก็เข้าสู่จิตใจ เพราะนั้นชีวิตของเราเนี่ย ที่ทำบุญหรือทำบาป มันไม่ไปไหน มันคอยรองรับเราอยู่ เมื่อเราตกต่ำนะ กรรมชั่วก็เข้ามาลุม ถ้าเรามีอำนาจวาสนา มีบุญสูงส่งอยู่ บาปก็ตามไม่ถึง แต่เมื่อตกต่ำเมื่อไหร่ บาปก็มารุมมาตุ้มเข้ามาแล้ว นี่แหละ กรรมชั่วอย่าทำซะเลยดีกว่านะ เพราะกรรมชั่วเมื่อทำไปแล้วมันไม่ไปไหน มันจะตามให้ผลเมื่อภายหลัง เพราะนั้นเมื่อเราสร้างบุญสร้างกุศล เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ และก็ประกอบคุณงามความดีไปเรื่อยๆ สิ่งที่มันเลว สิ่งที่มันชั่ว สิ่งที่มันไม่ดี อย่าคิด อย่าทำ อย่าพูดในเรื่องนั้นนะ